ปลาแซลมอนวิ่งมาไป
เอ้ย
รอสักครู่นะรอสักครู่นะ
แถวนี้มันสัมปทานวัดฉันเว้ย
ห้ามใช้ยาห้ามใช้ยาห้ามใช้มีดห้ามใช้อาวุธทุกชนิด
ได้เลยถ้าพวกท่านจะมาบิณฑบาตที่วาเลนไทน์ก็ต้องผ่านพวกข้าไปก่อนนะ เส้นเส้นนี้พวกข้าบินทุกวันน่ะ
อ้าว อ้าว
พวกท่านจะทำอะไรกันหรือเปล่าอ่ะ
ทำอ่ะท่าน
โอ้พวกข้ามาดักปล้นประชาชนน่ะ
จะทำสงครามกันในเมืองกันเลยหรือ
มันเป็นศึกของรุ่นผู้ชายน่ะ
โอ้
วัดกันหมัดต่อหมัดน่ะ
เอาหมัดเหรออ่าถ้าหมัดเดี๋ยวข้าจะข้าบอกเจ้าหน้าที่ให้
ขึ้นขึ้นหลังคาเลยอ่ะ
หมัดอย่างเดียวใช่หรือเปล่า
ใช่แล้ว
จะเปิดสงครามกัน เอาแค่หมัดนะ
แก๊งม่วงกับแก๊งเนี่ย
เอาเราเปลี่ยนอ่ะเราไม่ค่อยไปเจอกันหน้าบอร์ดตีหน้าเมือง
เราไม่ค่อยไปหน้าบอร์ดหรอ
ตีกันหน้าเมืองเลย
ได้ได้
อย่าตีกันอย่าตีกันในเมืองเลย
เดินเดินเดินอย่าวิ่งตีโหพวกท่านไม่ ไม่เอาทรงเลยอ่ะ
พวกท่านพร้อมไหม
เขาฝั่งพร้อมเรื่องอ่ะเขา
โอ้ เอามีอะไรโดบโดบกันให้เต็มที่นะ
ได้เลยข้าโชกยาแล้วอ่ะ
โชกเรียบร้อยนะมีสนงสนับพร้อมไหมอย่าไปยอมนะ
ทำไมข้าเห็นเขามีสี่คนเองน่ะ
บ้าไปแล้วพี่ชายตาท่านน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะ
โอ้ท่านโดบเยอะเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวข้าถามฝั่งนู้นนะ
อันนี้สังกัดวัดไหนครับท่าน
วัดป่านะท่าน
วัดป่าหรือ
ใช่แล้ว
ย้ายที่เนื่องจากแม่มดย้ายที่ย้ายที่ ขอหนึ่งนายเจรจาหนึ่งคนเพื่อทำสัญญา
ไปเจรจากันในแอร์ทั้งหน่อยสิ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยแพ้ใส่ชุดนี้ถึงวันที่สิบเอ็ดนะโกนหัวทุกคน
โอ้โหได้
ตอนถ้าเขาสั่งเริ่มเราต้องเดินหรือเราจะวิ่ง
วิ่งดีรออะไร
ฉันล็อกคอ
เอาวันนี้เอาวันนี้
Put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done.
อ่าเราชนะใช่ไหมล่ะ
เราน่าจะชนะ
ไปกันเถอะพี่ฮอกเราไปโกนหัวกันดีกว่านะ
แต่ตายสิ
ดูแลตัวเองด้วย
ไปนะโกนหัวโกนหนวดน่ะ
ไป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 ร้านตัดผมวาเลนไทน์อะสหาย
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากเลย
ขอบ
It's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have.